สำหรับเมนูบันทึกขออนุมัติแก้ไขปรับปรุงเวลานะคะ เมนูนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของระบบ Time Attendance ค่ะ เนื่องจากว่าในกรณีพนักงานบางกลุ่มมีการ ลืมรูดบัตร ลืมสแกนนิ้ว หรือว่าออกไปปฏิบัติงานข้างนอก แล้วไม่ได้มีการสแกนนิ้วนะคะ การบันทึกขอแก้ไขปรับปรุงเวลาจึงเป็นเรื่องสำคัญ ปกติเราจะต้องมีการทำงานผ่านการเขียนจากกระดาษแล้วผ่านการอนุมัติจากหัวหน้าผ่านแผ่นกระดาษ1แผ่น แต่ตัวโปรแกรม HRMI ตัวนี้สามารถที่จะมาบันทึกขออนุมัติแก้ไขปรับปรุงเวลาผ่านตัวระบบได้ และอนุมัติผ่านตัวระบบได้เลยนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ หน้าจอที่เห็นอยู่นะคะ จะเป็นหน้าจอในเรื่องของบันทึกขอแก้ไขปรับปรุงเวลานะคะ โปรแกรมจะรันเลขที่เอกสารนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายในเรื่องของการเรียกดูรายงานการขอแก้ไขปรับปรุงเวลานะคะ จากนั้นจะดึงในส่วนของตัวรหัสพนักงานที่ต้องการร้องขอนะคะ เข้ามาได้เลย ก็จะแสดงในส่วนของตำแหน่งงานและหน่วยงานมาให้อัตโนมัติ ในส่วนของประเภทเอกสารเลือกได้นะคะว่าเป็นการขอแก้ไขเวลา ซึ่งหมายถึงมีเวลาเดิมอยู่แล้ว แต่เป็นลักษณะของการลืมรูดนะคะ อาจจะลืมรูดช่วงบ่าย อาจจะลืมรูดช่วงเย็น ฉะนั้นเอกสารก็จะเป็นในเรื่องการขอแก้ไขเวลาให้ถูกต้อง กับอีกแบบหนึ่งก็คือในเรื่องของประเภทการขอบันทึกการลงเวลา เป็นลักษณะของการลืมรูดบัตรทั้งวัน หรือออกไปปฏิบัติงานข้างนอก ฉะนั้นก็จะไม่มีเวลาในเรื่องของการรูดบัตรเลย ก็จะต้องมาบันทึกขอลงเวลาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนช่วงของข้อมูลสามารถเลือกได้นะคะว่าเป็นกะปกติ กะล่วงเวลาหรือทั้งหมดนะคะ ด้านล่างจะแสดง วันที่ที่มีการร้องขอนะคะ ขอแก้ไขหรือขอบันทึก รหัสกะ เวลาเข้าและเวลาออกที่ถูกต้อง ด้านหลังสุดจะเป็นในส่วนของสาเหตุนะคะ สามารถระบุเข้าไปได้นะคะว่าที่ไม่ได้ลงเวลาให้ถูกต้องเนื่องจากสาเหตุอะไร ทันทีที่มีการอนุมัตินะคะ โปรแกรมก็จะสแตมป์ทันทีว่า เอกสารใบนี้ได้รับการอนุมัติ เวลาก็จะถูกต้องนะคะ